สวัสดีครับพบกับช่องพาหาพาม่วน วันนี้เราก็จะมาเฮ็ดเรือตกปลาคือเก่าครับเป็นเรือสิบฟุตนะครับ เรือขนาดสิบฟุตเราก็จะมาทาสีนะครับ เป็นสีน้ำมันนะครับเป็นสี ของตาเป็ด เบอร์แปดเจ็ดเจ็ดนะครับ นี่ครับ เบอร์แปดเจ็ดเจ็ด เอ็ม แปดเจ็ดเจ็ด เป็นสีน้ำมัน เพราะว่าทางนอกนี่ มันมันเป็นสีของ ผสมน้ำยามาโดยเฉพาะนะครับตัวทางในนี่เขาใส่เป็นสีน้ำมันเอา ถ้าสีใส่เป็น สีอันนั้นมันก็ได้อยู่แต่ว่ามันก็แพงขึ้นมาอีกนะครับ นะครับการท่าก็บ่ได้ยากนะครับ เรือเป็นเรือสิบฟุต ลำนั้นผมท่าแล้วแล้วมาเศร้านี่ แต่ลำนี้ ต่อนะครับ ถ้าแรกว่าสิทาย ตัว ปาดขัน ตัวนี้นะครับที่นั่งเนี่ย ว่าสิทายให้เบิ่งลืมทายเมื่อเช้านี่ ลืมทายให้เบิ่งตอนปาดก็เลย ทายให้เบิ่งตอนทาสีซะ ครับผสม ใส่เป็น น้ำมันสนก็ได้ใส่เป็น เอ่อน้ำมันเบนซินก็ได้ตัวนี้ผมใส่เป็นทินเนอร์นะครับ ทินเนอร์นี่เวลาเราผสม มัน เข้าเร็วกว่า ม้วนน้ำมันสนนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นการทาซ้ำจังซี่สมมติให้มันแห้ง ผมบ่แนะนำนะครับ ใส่ทินเนอร์ ถ้าเฮาโตตัวนี้แห้งแล้วสมมติเฮาเอา น้ำมัน น้ำมันเบนซินหรือน้ำมัน หรือน้ำมันสนผสมนี่ สมมติมันแห้งแล้ว เฮาเอาตัวนี้มาผสมทินเนอร์ถ้ามันมันสิลอกนะครับ บัดนี้ถ้าสมมติเฮาสมทินเนอร์ตาแรก สิเอาน้ำมันสนมาสม ก็สมได้นะครับบ่เป็นหยังน้ำมันสนสมได้แล้วก็ น้ำมันเบนซินสมได้ นี่ครับการทาผมก็สิทาสองเที่ยว ทาสองรอบนะครับ ตัวนี้ทารอบแรก แต่ว่าผมสิทาให้เบิ่งรอบแรกเนี่ยครับเดี๋ยวคลิปมันสิยาว ผมก็เลย ทาให้เบิ่งรอบเดียวแล้วก็สิอธิบายโตเรือนะครับ คือบล็อกเรือโตสิบฟุตนี่ ผมฮอดแต่ได้สองลำนี่แหละ มันนี่ของเบิด บอกบอกตัวนี้นะครับบอกที่ผมสั่งเข้ามาเนี่ย เป็นโม่เรือสิบฟุตนี่ผมสั่งเข้ามาผมฮอดแต่ได้ขึ้นสองลำนี่ นะครับ ทาบ่ได้ยากนะครับสีน้ำมัน <coughs> ตอนนี้ผมมีแต่บล็อกเรือสิบฟุตนะครับ ถ้าผู้ใดอยากได้ยาวกว่านี้สั้นกว่านี้ก็ต้อง รออีกโดนเติบอยู่ครับเพราะว่า ผมต้องเฮ็ดตัวนี้ให้ได้ ทุนมันก่อนผมจังสิ สั่งโม่ โม่เรือสิบสองฟุตมา เพราะว่าถ้าผมสั่งมามันก็เงินนอนหลายนะครับ เพราะว่าม้วนแบบเรือยาวก็ยัง เอเล่อยู่ คันสิมีเบิดสุรุ่นก็แม่นอยู่ดอกครับแต่ว่าทุนมันหลาย แต่ตัวนี้ก็สองสามหมื่นแหละโม่เรือ ครับผู้ใดสนใจก็ โทรถามครับ คือถ้าเป็นหมู่ทั้ง เฟซทั้งอันนี้ก็ทักแชทถามราคาก็ได้ครับ เพราะว่า ผมบ่ได้บอกราคาไปนะครับเพราะว่า เทื่อราคาของมันขึ้นมันลงบอกบ่ถูกนะครับ ตัวนี้ ผมมีบริการส่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเหือสัน เหือสันนี่ส่งได้ หรือถ้าผู้ใดอยู่ใกล้ก็ มาเอาเองก็ได้ครับ ได้อีกราคาหนึ่ง ราคามาเอาเองกับราคาเอาไปส่งก็คนละแบบนะครับ ตัวนี้รับเองก็ง่ายนะครับเรือเป็น เรือสันเรือสิบฟุตเรือสามเมตร เป็นเรือสามเมตรก็ง่ายอยู่แล้วครับการขนส่ง การไปการมา เพราะว่าเฮ็ดเรือใหญ่มันได้ใช้คนหลายนะครับตัวนี้ผมว่า อาศัยเฮ็ดผู้เดียวได้นำแน่ เพราะว่าเรือใหญ่มันต้องใช้คนมาพลิกมาปีนซอย ตัวนี้ ผมเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ใส่คนยกซอยก็ สว่างซัวข้าวนะครับบ่ได้ อันนี้คือเหือใหญ่เหือใหญ่มันต้องใส่คนตลอด บ่ อันนี้ <coughs> หาคนมาซอยยากนะครับ จ้างมันก็บ่พอสิได้นะครับ บ่พอสิ มีกำไรปานนั้นเหือใหญ่ก็ได้ ขอบตัวนี้เป็นหยังผมคือบ่ทันทานะครับเพราะว่านี่ครับเพื่อเฮาก้มลงมันสิเปื้อน ไล่มาทารอบสองแล้วผมจะสิมาไล่นะครับ ไล่ขอบตัวนี้ใหม่ นะครับขั้นตอนการทาสีเรือก็บ่ได้ยากนะครับ เพราะว่าเราทาหน้าเดียวหน้าข้างนอกนี่ เป็นสีที่ ผสมเรซินมานะครับ เพราะว่าถ้าเราสิใส่ทั้งนี้น้ำทั่วลำ ราคามันสูงนะครับ ก็เลยต้อง ตัวนี้เป็นสีน้ำมันถ้าใครอยากได้เป็น สี สีของเรซินเอามาเฮ็ดทางในก็ได้คือกันครับ ต้องผสมน้ำยามาทา แต่ว่ามันต้อง เพิ่มราคาขึ้นไปอีกนะครับ จากราคานี้มันก็ต้องบวกเพิ่มไปอีกเพื่อ น้ำยาแล้วก็ ค่าสีนะครับมันต้องบวกเพิ่ม นะครับ ตัวนี้เป็นทาสีรอบแรกนะครับ เหลือรอบที่สอง ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับ เป็นการ ทาสีเรือนะครับทาสีเรือ แล้วก็เป็น ทาสีแล้วก็แล้วก็จบสำหรับเรือตกปลานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คิดว่า มีประโยชน์กับฝากแชร์นำนะครับ ตัวตัวคลิปที่ผมเฮ็ดนี่นะครับถ้าคิดว่ามันเป็นประโยชน์ เพื่อ ผู้อื่นหรือหมู่ฝูงอยาก เฮ็ดอยากทำนี่อยากซ่อมหันซ่อมนี่ก็แชร์ให้เป็นประโยชน์นะครับเพราะว่าผมลงนี่ก็ผมลงเพื่อเป็นประโยชน์อยู่แล้ว ใครมีข้อสงสัยอีหยังก็ โทรมาถามโทรมาปรึกษาได้ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ ถ้ามักจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ